ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป๊ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นทางผ่านที่เรา ต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าประมาณนี้ครับมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวผมต้อง อ่าไปกราบไหว้นะครับก็คือเป็นศาล เอ่อ เจ้าพ่อนะครับดันโงนะครับซึ่งประวัติการเป็นไปมานั้นมากมายเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดผู้ใดได้ผ่านมาก็ต้องมากราบมาไหว้สถานที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าต้องขอพรให้เดินทางปลอดภัยเพราะว่า นะครับก็ประวัติยาวเดี๋ยวผมจะสักการะนะครับก็กราบไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ชาวบ้านแถวเราที่นี่นะครับ บนบานศาลกล่าวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ นะครับก็เป็นประจำนะครับเป็น ศาลที่ เป็น ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับของ ชาวบ้านแถว แถวนี้นะครับก็ ผมจะสักการะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ก็ต้องตั้งกล้องนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับ ครับน่าจะใช้ได้ครับ เอฟ ซี ขอเจ้าพ่อดานโงจงดลบันดาลให้ลูกช้างได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอาชีพการงาน มีกินมีใช้ มีทอง ที่ พอกินพอใช้ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียและครอบครัว นะครับขออย่าให้มีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเลยครับข้าพเจ้าขอ กราบหลวงพ่อด่านโงณที่นี้นะครับก็ นานๆลูกช้างได้ผ่านมาแล้วสิ่งที่บนบานศาลกล่าวไว้ลูกช้างได้จำ จารึกไว้ในหน้าที่นี้ทุกตลอดเวลานะครับและเมื่อมีโอกาส นะครับมีเงินทองที่จะพอมาแก้บนให้หลวงพ่อ นะครับลูกช้างก็จะมา ดำเนินการให้ นะครับในเร็ว ไวนะครับก็ ก็ผ่านมาครับก็ มากราบมาไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อด่านโงนะครับ ก็ดลบันดาลให้ลูกช้างได้มีความสุขมีเงินมีทองใช้มีได้มีงานมีการทำนะครับอย่าได้พบสิ่งเลวร้ายในชีวิต อีกเลยนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับก็ สักการะ ศาลเจ้าพ่อด่านโงโดยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ขอพร ท่านนะครับ ก็เป็นศาลจะเป็นเจ้าพ่อ ด่านโงที่ เกิดขึ้นเมื่อเป็นตำนานหลายสิบปีแล้วครับก็ เป็นสิ่งที่ชาวบ้านได้ สักการะบูชา นะครับบนบานศาลกล่าวสิ่งต่างๆเดินทางปลอดภัยอย่ามีภัยอันตรายใดๆ นะเกิดขึ้นกับตัวบุคคลคน นั้นเลยที่มา สักการะขอพรนะครับก็เป็นศาล อ่าฮะ ประมาณประมาณนี้ครับก็เป็นศาลเจ้าพ่อนะครับ ก็ ท่านใดประสบความสำเร็จก็ได้ มา ทำการแก้บนนะครับสิ่งต่างๆนะที่ศาลเจ้าพ่อแห่งนี้ นะครับตัวข้าพเจ้าเองก็ยังติด บาทค่าสินบนไว้ นะครับก็จะมา ดำเนินการให้ได้เร็ววันนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับซึ่งเป็นศาล ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าเจ้าพ่อด่านโงนะครับเจ้าพ่อด่านโงนะครับเป็นประวัตินะครับ เรื่องราว มากมายเยอะแยะนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่ตรงนี้ นะครับก็ ก็เดินทางนะครับผ่านมาซึ่งเป็นบรรยากาศที่เป็นเส้นทางขึ้น เขาสูง อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ เดิมแรกเดิมทีแล้วสิ่งที่ที่ตรงนี้เราเป็นเป็น เป็นอันตรายมากก็คือเป็นทางขึ้นชันมากเราไม่สามารถที่จะนำพารถ ไม่สามารถที่นำพารถขึ้นไป ได้ง่ายๆนะครับก็ต้องใช้มีต้องใช้รถที่มีพลังมีเครื่องมือช่วยในการ ขึ้นเขาที่แห่งนี้นะครับก็เกิดการตั้งศาลขึ้น นะครับก็ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกับอ่า อ่าชาว เอาเรียกว่าอ่า ห้วยแม่เพียง หมู่บ้านด่านโงหมู่บ้านห้วยแม่เพียงหมู่บ้านหนองน้ำดำในละแวกนี้นะครับก็ผ่านมาก็สักการะแล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดู นะครับก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ถ่ายทำนะครับให้ดูนะครับฝาก เอฟ ซี กดติดตามนะครับ จากช่องป๊าป๊าสตอรี่แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้ว นะครับฝาก เอฟ ซี กดติดตามนะครับที่ได้ทำกันเลยนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องป๊าป๊าสตอรี่และก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วด้วยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ด้วยศาล คู่บ้านคู่เมืองศาลเจ้าพ่อด่านโงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี